สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้อาจารย์อยู่ที่วัดป่าพุทธารามนะคะ หรือว่าวัดถ้ำสติค่ะ ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ ตอนนี้ด้านหลังของอาจารย์เนี่ยก็คือจะเป็นที่ที่กำลังสร้างโบสถ์อยู่นะคะ ซึ่ง ทุกคนเห็นไหมว่า โบสถ์ที่กำลังสร้างอะค่ะ จะเห็นสีส้มๆเหลืองๆอยู่ข้างบนไหมคะ คือพระท่าน เป็นคนขึ้นไปสร้างเองนะ ที่วัดนี้ไม่ได้จ้างช่างเป็นพิเศษนะคะ ก็คือจะเป็นพระเป็นชีแล้วก็เป็นเณรนะคะ เป็นบุคลากรในวัดทั้งสิ้น อันนี้คือ ที่พักที่นอน ของพระ นะคะ ถ้า ท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมบุญกับอาจารย์นะคะ ก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้เลยนะคะ ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ อาจารย์จะมาถวายเทียนที่วัดแห่งนี้นะคะ เป็นทริปทัวร์บุญทานกับอาจารย์วิทย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เราจะมาทำบุญที่วัดป่าพุทธาราม หรือวัดถ้ำสติ แห่งนี้ แล้วเราก็จะมีส่วนร่วมในการสร้างโบสถ์ พระวิหารด้วยกันค่ะ ยังไงถ้าท่านใดสนใจก็สามารถร่วมทริปกับเราหรือว่าสมทบทุนในการทำบุญครั้งนี้ด้วยกันได้นะคะ